สวัสดีค่ะ ปรากฏการณ์ลิซ่า Crazy Horse ทำแฟนๆ และสื่อทั่วโลกตื่นเต้น ตั้งแต่ที่ลิซ่ามาโพสต์ใน IG Story ว่าเธอกำลังจะร่วมงานกับ Crazy Horse จนถึงการแสดงโชว์วันแรกของลิซ่าที่เรียกได้ว่าทั้งสื่อทั้งแฟนๆ ต่างไปรอพบเธอที่หน้าสถานที่จัดงานคาบาเล่โชว์และอย่างที่แอดเคยทำคลิปไปแล้วนะคะ ว่ามีรายงานว่าจีซูและโรเซ่ BLACKPINK จะร่วมชมการแสดง Crazy Horse ของลิซ่าด้วย ซึ่งตอนแรกเนี่ยชาวเน็ตก็ไม่มั่นใจ ว่าทั้งสองสาวเนี่ยจะมาจริงๆหรอ มาชมการแสดงของลิซ่าจริงหรือเปล่า สรุปมาจริงๆนะคะเพื่อนๆ ทั้งจีซูและโรเซ่เดินทางมา support ลิซ่าและชมการแสดงจนจบ ท่ามกลางความปลื้มปริ่มใจของชาวเน็ต ที่ชื่นชมในมิตรภาพที่น่ารักน่ารักของสาวๆ BLACKPINK ทั้งจีซูและโรเซ่ออกจากที่พักพร้อมกัน เพื่อไปชมการแสดงเป็น Crazy Girl ของลิซ่า โรเซ่ถือดอกไม้สีเหลืองช่อใหญ่ ซึ่งเป็นสีโปรดของลิซ่า ทันทีที่พวกเธอออกมาจากที่พัก ก็มีแฟนๆ ที่มารอพบเจอกับจีซูและโรเซ่ ทั้งสองสาวเนี่ยโบกไม้โบกมือทักทายแฟนๆ ก่อนที่จะขึ้นรถไป เมื่อมาถึงยังสถานที่แสดงโชว์คาบาเล่ สาวๆ ลงจากรถโดยใช้ช่อง VIP ท่ามกลาง Blink ที่รออยู่หน้างานส่งเสียงเรียกจีซูและโรเซ่ดังไปทั่วบริเวณงาน และทั้งสองสาวเนี่ยก็เข้างานไปนะคะเพื่อนๆ ซึ่งภายในงานเนี่ยก็มี Blink ที่ร่วมเข้าชมการแสดง Crazy Horse มากมาย พวกเขาได้บรรยายถึงการแสดงเป็น Crazy Girl ของลิซ่าให้ชาวเน็ตได้รับรู้กันอีกด้วย แอดขอหยิบยกบางช่วงบางตอนมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ Blink คนหนึ่งได้บรรยายการแสดงเป็น Crazy Girl ของลิซ่าว่า เป็นการแสดงที่หรูหราสวยงาม และละเอียดอ่อนที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมาในชีวิต ลิซ่าเต้นและเดินเหมือนเทพธิดา เธอเคลื่อนไหวเหมือนภาพวาด ถ้าวีนัสเต้นและเคลื่อนไหวได้ก็คงจะเหมือนลิซ่านี่แหละ ฉันดีใจมากที่ได้เห็นเธอ ในขณะที่ได้เห็นอาชีพและความสามารถของนักเต้นเหล่านี้ นั่นทำให้เธอกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ที่ยิ่งใหญ่และยิ่งใหญ่กว่าคนอื่นๆ เธอมีความเคารพต่อการแสดงและนักแสดงอย่างแท้จริง การแสดงไม่ได้หยาบคายเลย มันสวยงามมากๆ เธอเป็นคนที่มีความถ่อมตัวจริงๆ ฉันรู้สึกสบายใจที่ได้ชมการแสดง มันเป็นธรรมชาติและสวยงามมาก มันคืองานศิลปะอย่างแท้จริง และสำหรับลิซ่า การแสดง Crazy Horse ของเธอ ไม่ใช่เรื่องหยาบคายอย่างแน่นอน มันเป็นงานศิลปะ และใครก็ตามที่จะอ้าปากพูดเรื่องไม่ดีก็หุบปากไปเลย เพราะคุณไม่ได้อยู่ที่นั่น เพราะการแสดงดีมาก ลิซ่าคือนักเต้นที่เก่งที่สุด เธอสง่างาม เซ็กซี่ สวย เธอมีเสน่ห์แบบซูเปอร์สตาร์จริงๆ และอีกความเห็นหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ที่แอดรู้สึกว่าตรงใจแอดมากๆเลย ความเห็นนี้บรรยายว่า ฉันบอกคุณแล้วว่าลิซ่าจะกลายเป็นดาราดังไปทั่วโลก ลาก่อนเคป๊อปเพราะเธอเหนือกว่านั้น ทั้งวิธีการแสดงของเธอ การโต้ตอบกับสาธารณชน การเต้นและความประทับใจมันเป็นธรรมชาติ และสง่างามมากจริงๆ เธอเกิดมาเพื่อการแสดง และคุณจะสัมผัสได้ถึงความมุ่งมั่นและความสามารถพิเศษของเธอ และพลังแห่งความเป็นซูเปอร์สตาร์ของเธอ นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆก็มี Blink คนหนึ่งเนี่ยที่เข้าชม Crazy Horse ได้เล่าโมเมนต์น่ารักน่ารักระหว่างสมาชิก BLACKPINK ว่า ในขณะที่ลิซ่าขึ้นเวทีร่วมกับสาวๆคนอื่นๆ เธอทักทายผู้ชม จากนั้นเธอก็สังเกตเห็นโรเซ่และจีซู และสีหน้าของเธอเนี่ยมีความสุขมาก และแอดจะบอกเลยนะคะว่าใครที่เคยกังวลกับการแสดงเป็น Crazy Girl ของลิซ่าก็หายห่วงกันได้แล้วนะคะเพื่อนๆ เพราะเท่าที่แอดฟังจากผู้เข้าชมการแสดงจริง ทุกคนต่างชื่นชมในการแสดงศิลปะแขนงนี้ และทุกคนเนี่ยก็ต่างชื่นชมในความสามารถของลิซ่ามากๆ แอดก็อัปเดตข่าวสารมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ